แกงเผ็ดวุ้นเส้นใส่ไก่และก็นม UHT คืออาหารมื้อกลางวันของเด็กนักเรียนโรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอแม่ลาน้อยจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะซึ่งได้รับการยืนยันจากนักเรียนว่าเป็นเมนูอาหารที่ดีขึ้นและก็เพิ่งจะได้ดื่มนมเป็นครั้งแรกในช่วงเทอมนี้ค่ะหลังเด็กนักเรียนออกมาเปิดเผยถึงปัญหาอาหารของโรงเรียนที่ไม่มีคุณภาพซึ่งบางมื้อนั้นมีเพียงข้าวเปล่าไข่ต้ม1ใบและน้ำพริกตาแดง1ห่อจนผู้อำนวยการโรงเรียนสั่งถูกย้ายค่ะ ขณะที่วันนี้เจ้าหน้าที่สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐหรือปปท.ภาค 5 พร้อมกับเจ้าหน้าที่คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติจังหวัดแม่ฮ่องสอนได้ลงพื้นที่เพื่อสอบถามนักเรียนแล้วก็ดูการเตรียมอาหารมื้อกลางวันว่ามีการจัดการอย่างไรหลังจากที่มีการตั้งข้อสังเกตแล้วก็มีการประท้วงของเด็กนักเรียนในโรงเรียนเกี่ยวกับอาหารกลางวันที่ไม่เป็นธรรมกับเด็กในโรงเรียนพร้อมทั้งเตรียมขยายผลปัญหาอื่นๆเพิ่มเติมโดยเฉพาะปัญหาการข่มขู่นักเรียนจนทำให้นักเรียนรู้สึกไม่ปลอดภัยค่ะ ด้านผู้อำนวยการกลุ่มงานปราบปรามทุจริตปปท.เขต 5 เปิดเผยว่าจากการลงพื้นที่พบวันนี้เด็กได้รับโภชนาการอาหารเพียงพอค่ะหลังจากนี้ก็จะมีการตรวจเอกสารเพิ่มเติมเกี่ยวกับหลักฐานด้านงบประมาณอาหารกลางวันและเตรียมพิสูจน์ข้อเท็จจริงในขั้นต่อไปค่ะ
สอบถามเด็กแล้ววันนี้ก็ได้รับนมเป็นวันแรกนะครับ ว่าเป็นนมยี่ห้อ ที่ดีนะครับมีคุณภาพนะครับ ซึ่งต่างจาก ที่ออกเป็นสื่อ และปริมาณก็เพียงพอ สำหรับเอกสารการเบิกจ่ายจัดซื้อจ้าง เราจะได้ติดตามตรวจสอบนะฮะเพราะว่าจะที่ผ่านมา ก่อนที่เราจะมาพบ ในวันนี้ มีการจัดซื้อจ้างเป็นไปตาม ระเบียบทางราชการหรือไม่ ถ้าไม่เป็นไปตามระเบียบเราก็จะดำเนินคดีกับผู้ที่เกี่ยวข้องต่อไป ครับ
ขณะที่เด็กนักเรียนที่ออกมาเคลื่อนไหวเกี่ยวกับปัญหาอาหารที่ไม่ได้คุณภาพก็ยืนยันนะคะว่าหลังผู้อำนวยการโรงเรียนถูกสั่งย้ายครูบางคนก็ได้เรียกเด็กนักเรียนให้ไปอัดคลิปเสียงค่ะความคิดเห็นเกี่ยวกับคุณภาพอาหารโดยมีการตั้งคำถามแบบชี้นำในเชิงที่ให้เด็กตอบว่าอาหารโรงเรียนดีทำให้เด็กๆรู้สึกไม่ปลอดภัยค่ะจึงต้องการให้มีการเพิ่มเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยในโรงเรียนด้วยค่ะ